ครับผม ไปนี้นะครับเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปครับพรุ่งนี้ผมก็ไป
ตอนนี้เราได้ทำการเอารถ CAT 320D นะครับ ได้ลงจากเทรลเลอร์นะครับ นี่นะครับมารับชมระบบนะครับเสียงเครื่องครับนิ่มครับเสียงเครื่องนิ่มครับ สำหรับเจ้า CAT 320D นะครับ ระบบคันนี้นะครับเต็มร้อยครับเต็มร้อย เสียงเครื่องนิ่มนะครับ สวยถูกใจกำนันเลยครับสวยถูกใจกำนันก๊อฟเลยนะครับกำนันก๊อฟเมืองกาญนะครับผม สวยถูกใจกำนันก๊อฟเลยครับสำหรับคันนี้ครับ เราได้ส่งมอบ ตาม คำขอของกำนันนะครับอยากได้รถสเปคนี้นะครับเราก็จัดหาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถูกใจกำนันครับสำหรับคันนี้ CAT 320D นะครับ 7,000 ชั่วโมงนะครับ 7,000 ชั่วโมง ระบบเครื่องนะครับ เครื่องไม่โหลด เสียงนิ่มนะครับเสียงนิ่มนะครับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของเรานี่ยัง เต็มร้อยนะครับเต็มร้อย สำหรับ รถคันนี้นะครับช่วงล่างเต็มร้อยนะครับ ระบบรถนี่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ CAT320D นะครับ วันนี้ได้มา พี่สมเกียรตินะครับเจ้าของรถนะครับวันนี้ได้มาส่งมอบรถเองนะครับ จากปาจีนนะครับมาเมืองกาญนะครับ ส่งมอบรถเองเลยนะครับวันนี้ขับรถเองด้วยครับ พี่สมเกียรตินะครับ ใครที่ต้องการรถ แบบนี้รุ่นนี้ ไม่ว่ารุ่นไหนสนใจนะครับติดต่อได้นะครับทางเอ็มแมคโครบางนานะครับเอ็มแมคโครบางนาเฟซเอ็มแมคโครบางนาติดต่อได้มานะครับ รถสวยๆครับทีมงานผมรถสวยๆคุณภาพนะครับ เรารถถึงตอนไหนเราส่งมอบตอนนั้นนะครับได้เดินทางจาก ปาจีนมานะครับ เดินทางจากปาจีนมา ส่งมอบรถที่เมืองกาญให้กับกำนันก๊อฟนะครับ สำหรับของสวยๆงามๆ สนใจรถสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook นะครับ ของ Facebook ของ M แมคโครบางนานะครับ ติดต่อมาได้ครับรถสวยๆงามๆมาฟังระบบเสียงนะครับ เสียงเดินแท็กเถิกนิ่มครับนิ่มครับเสียงเดินนิ่มมากครับผมสำหรับคันนี้
เอาทิ้งไว้นี้นะเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ทีนี้เรียกข่าวแล้ว
เยี่ยว
เดี๋ยวเราจะส่งมอบรถให้กับกำนันก๊อฟนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ สำหรับ CAT320D นะครับ สวยๆครับ